กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน540 บาทนะกับเกมสาวถ้ำนะเทคสาวถ้ำของเรานั่นเองอะมา ไปที่เป็น10 บาทกันเลยดีกว่านะมา10 บาทอยู่ไหนโอ้10 บาทก็ยังหายาก แม่ ไป10 บาทก็ยังหายากโอ้โหเจนึกว่าเจมาจะเข้านะเมื่อกี้ ไปโอ้ย เฮ้ยวายสวยนะเฮ้ย เจมาเจช่อง2ไม่มีโอ้เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย มาโอ้โหยังเหงานะขอร้องเลยขอเลยเฮ้ยเมื่อวานเสียเฮียโอ้โห ยอมใจเลยสัส มาหน้าเขียว โอ้โหหน้าฟ้าไม่มาหน้าเขียวมาแทนก็ได้เคมา เคไม่มาวายมาแทนคิวมา โอ้โหช่องแรกโอ้โหขอคิวช่องแรกก็ไม่ได้ ไป เฮ้ยโอ้โห ยังเหงาอะไรขนาดนั้นโอ้โหขนาดวายมา วายมาช่อง3ยังไม่ได้อะไรเลยอุ้ยเคไหลไป หน้าเขียวหน้าเขียวโอ้โห ขอหน้าเขียวเลยหน้าเขียว เขากล็อกมาอย่างนี้เขากล็อกมาอย่างนี้หน้าฟ้าระเบิดไปหนึ่งทีโอ้ย เฮ้ยเกือบได้ฟรีเกมนะขาดอีกตัวหนึ่ง มา เฮ้ยมาแตกบ้างเถอะไอ้หาผู้หญิงหลอกกันเหงาอย่างเดียวเลย ไปสิ ไปหน่อยสิ ไหลน้ำม่วงหรือเปล่าไม่มีน้ำม่วงโอ้โห ยอมใจ โอ้โห นี่ยังลูกพี่กูจะเหงาอะไรขนาดนั้น มา หรือกูใช้ดวงหมดไปแล้ววะฮะ หรือโอ้ย หรือกูใช้ดวงหมดไปแล้วโอ้ยมา เอ้ยโอ้โห โถ่เอ้ย กำลังจะบ่นเลยหรือกูใช้ดวงหมดไปแล้วเอโอ้โห เอก็ได้10ก็ได้นะ สักตัวนะ10แหละต้อง10แล้วแหละโอ้10ช่อง3เสียดาย เฮ้ย เฮ้ย คิวสวยเจไป เจไปหน้าฟ้าต้องไหลแล้วแหละมีไหมโอ้โหไม่มี วายอุตส่าห์มาหน้าฟ้าไม่มี422มา เลยมันแตกหน่อยเถอะทายโอ้โห มาดี เฮ้ยเฮ้ยขอเลยอะขอเลยอีกตัวหนึ่งเฮ้ยมาจะโอ้โหเรียบร้อย มาเพิ่มอีก10 รอบ เฮ้ย โอ้โห มาดิ โอ้ยอย่างเหงานี่มาแล้วเหงาไม่เอานะ เฮ้ย มาเลยเอามึงมาอีกรอบหนึ่งเลยอะไอ้เหี้ยมึงมาแล้วเหงาอย่างเงี้ยมึงมาอีกรอบหนึ่งเลยมา มึงมาอีกรอบหนึ่งเลยมามึงมาอีกตัวหนึ่งมาดิมึงมาดิมึงมาดิโอ้โหเอ้ยมีลุ้นอยู่มา มีลุ้นอยู่มา มีโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่มีเลย โอ้โหตัวแตกไม่มีเลยเฮียโอ้โห นึกว่าจะได้ไหลโอ้โหไอ้ห่าเอ้ย ไปอีก10 รอบ อีก10 รอบ เอ้าโอ้โห นึกว่าวาย scatter นึกว่าวาย scatter นึกว่าวายเคมาดิโอ้โหเคไม่มี ช่องแรกน่ะเคไม่มาวะ ถ้าเคมาช่องแรกนะน่าจะได้ไหลเลยน่าจะได้ไหลเลยไม่ใช่น่าจะไหลเลยแหละ เอา โอ้โห เอา4 รอบ 3 รอบแล้ว หรือ2 รอบแล้ว เอ้ยแตกอยู่มา เคโอ้โหเคกับ10อะไรสักตัวนะเคกับ10นะ มารอบสุดท้ายมา นะชมพู เคมาช่อง3เฮ้ยเค ดูสวยจริงเมื่อกี้น่าจะผูกว่านึกว่าจะไม่เข้า ไอ้เหี้ยแตกโละเขาให้โอ้โห1,800มา โอ้โหมาแตกบ้างเถอะพี่ยอดชายโอ้โหไป30เลยดีกว่า ไปที่พ่อหนุ่มไปที่พ่อหนุ่มไปที่พ่อหนุ่มหน้าฟ้าช่องแรกมาหน้าฟ้าช่องแรกโอ้โหไม่มี เจริญละ โอ้ยเจโอ้เจโอ้โหสวยนะเฮียไม่มีเอ้ยเอามามึงเอามาเลยเดี๋ยวนี้มึงเอามาอีกรอบหนึ่ง มึงเอามาเลยอีกรอบหนึ่งอะ โอ้โหเฮีย โอ้โห หน้าโอ้โหนี่เฮ้ยชมพูมายังมีลุ้นชมพูมา แม่ฟ้ามาทำไมวะโอ้เขียวมาเขียวจอมพลังเอมาอย่างนี้เหลือ10โอ้เป็นหน้าชมพูที่มา เอ้ยหาเอ้ยทำไมวะ ไปที่พ่อยอดชายไปที่พ่อยอดชาย โอ้ยหน้าฟ้าไม่ไหลหน้าฟ้าไม่ไหลเจแทนมาเจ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 ช่องแรกเจเลยช่องแรกเจเลยเจเลยช่องแรกเอ้ยเหลืออะไรวะคิว เฮ้ย คิวแล้วแหละมา โอ้โหคิวไม่มี เสียดาย718 บาท โอ้ยคิวช่องแรกมาน่าจะได้ไหลนะคิวเปลี่ยนเป็นวายด้วย โอ้โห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 เลยโอ้โหเลยกูโอ้โหเลยกูโอ้โห ไป หน้าทอง ลุ้นยากนะเนี่ยหน้าทองหน้าแดงแน่ เซลหน่อยไม่ได้เลยกันหน้าแดงใส่กันอย่างเดียววายมาไหลละต้องโอ้ยหน้าเขียวเรียบร้อยวายคู่วายคู่โอ้ยอะไรต่อ โอ้ย โอ้โหได้ไหลโอ้โห มาโอ้โห 2,500เอ้ยเฮียดูแต่ก็ดูบัตรไม่ค่อยขึ้นนะว่าสัก 2,000 ดีกว่าตั้มลดลงไป 2,000 จะไม่ให้มันต่ำกว่า 2,000 มา3 รอบ ถ้ามันไม่แตกถ้ามันไม่แตก ถ้ามันไม่แตกเคอะไรดิไม่มี โอ้โหเฮียไม่แตกจริงด้วย มา 2,000 ดีกว่า ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเฮียดีกว่าลดดีกว่าเสีย หากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม